เข้าไปสู่ในบ่อนพี่น้อง หัวใกล้หมอนปากถูกแก้มมองเห็นตาทอแม่มือ เรื่องหอดคำมั่นสัญญากันพร้อมกับเมีย บัดนี้หันมาจากวรรณภาอีกครั้งนี้ เล่าสิเว้าว่าจังใด ผัวไปทำงานรับจ้างยังบ่คงตาวขึ้นกลับ จดหมายนะบ่มีรับส่งมาหาเมียแก้ว เอา เว้าเบิ่งดูวรรณภาเอ๋ย
ว่าเส้นโตกลายปันมาเป็นแปลงโต มาหอดแดงความรักหนุ่มสาวสงวนพอ ตั้งแต่รอคำนี้ หลายปีพุ้นแล้วผ่าน คันสิว่าอุปมาคือมานานจังสามาพ้อคู่ครอง บ้านเพิ่นตีบ้านเพิ่นยองยามตั้งแต่เพอละหา เป็นหรือตายบ่ยอมละเล่าลืมลงไหล ขออภัยในตอนนี้ ติดตามสามีมา ตอนนี้อยู่กลางป่า ผู้ฟังเอ้ย เงินสินสอดยอดค่า หอดบ่มี แต่งหมั้นสัญญาแล้วเชื่อความ ผู้สมัครรักร่วมสองฝ่ายตัดสิน เชื่อในจินตนาเนื้อ เรื่องบ่ทันจบสิ้นน้อง
วรรณภา จ่มหยังลูก จ่มหยัง
นับตั้งแต่นั่นนะ อ้ายบุญนำไปทำการทำงานนั่นนะ จักว่าได้หรือบ่ได้ วรรณภาก็รอฟังข่าวอยู่แม่นบ่แม่
ลูกหลาเอ้ย บอกว่าแต่
เอาโลด
เมื่อคืนนี่แม่สั่งมานอนคืนฝัน ฝันเป็นไปทั่วแต่ลูก
เมื่อคืนเนี่ยแม่
แม่นอนคืนฝัน ฝันเป็นประหลาดต่างลูกเอ้ย ฝันว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงลงป่ากลางเฮียน ฝันว่าไฟลามลุกลวกเฮียนเฮาจ่อย ไหม้ไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ไหม้ไปเบิดทุกอย่าง
เออ นี่เป็นหยังมาฝันต่างแท้ เดี๋ยวนี้น่ะ
ว่าน่ะบ่ต้องคิดมากดอกแม่
โอ้ย ลูกเพิ่นว่า เอา
อีนาง
เอา
แม่ เอา
เอา
คำแสง มาแล้วติลูก
มาแล้วแม่
บุญนำไปไสล่ะ
อ้ายบุญนำทำการทำงานอยู่พุ้นละแม่
ว่าจังใดเอา มีข่าวดีบ่เอา
ข่าวดี อ้ายบุญนำ
จังใดลูก ว่าจังใด
เราได้เป็นหัวหน้าบัญชีแล้วแม่
จังซั่นแล้ว เชื่อบ่ล่ะแม่
มื้อนี้วันหยุดมา ผมมาส่งข่าวแม่กับพี่นาง
ว่าจังใดลูก
ว่าเนี่ย มื้ออื่นมื้อฮือสิ้นเดือน เอาอีแม่กับพี่นางไปยามอ้าย
ไปยามอะ
ไปยามอ้าย
ไปยาม แม่จังไหนขวัญลายกลายเป็นดีเห็นบอกว่า
อย่าลืมเด้อแม่
หลา
นภาว่าแล้ว
เงินทองบ่อึดบ่อยากแม่เด้อสิบ่จนแล้ว
ลูกหลา นี่อยากเป็นมาความฝันนี่ว่าเป็นผ้าเพิ่มเสียดอกลูกเนาะตั้งแต่ตัวอยู่บนมันย่อเข่าใส่ดังแต่แต่วัดก่อนอ่ะแม่สื่อ46เต็มไปเบิร์
แม่นล่ะแม่
ที่หลาบัดมาออกกันออก38โอ้ยแม่จุกแสแง่
แต่จังสั่นเลยเนาะ
อย่าลืมนะแม่ของฝากของต้อนไข่มดแดงปลาแดก
ลา บัดเจ้าภาพ
เอาอี
บอง
เห็นว่าล่ะ
หยังก็เอา
ไข่มดแดงไข่มดแดงปลาแดกบองผักหวานของมาไข่
เอายังก่อนลูก
ได้ทำการทำงานแล้วก็ยังบ่ลืมไข่มดแดงว่าซั่น
บุญน้ำ เราคิดอยากเราคิดอยาก
แม่มาดีใจแล้วอีหลานแม่มาดีใจให้ดีใจนะ
เขาสิบ่ถูกเราแม่เราสิบ่ถูกแล้ว
มื้อนี้นะ บอกพี่ถูกไม่ยาก
บ่ถูกแล้วติเอา
บ่ถูกแล้วหมอลำบ่เรื่องแล้ว
บันดาภา ป้าก็ไปเสียใจกับลูกภาษาสวยภาษาเรียนแม่สิให้กับคุณนั่นซื้อให้อีหลานเส้นละ10 บาทคนลูกไปมื้อนี้น่ะเตรียมตัวน่ะ
ดีใจให้เนาะแม่เนาะ
มุกตกขันสูงเมืองกรุงเลยลูกมื้อนี้น่ะดูใส่ละปากกาไปเอามาไปไข่มดแดงน่ะ
ให้หมดเดี๋ยวไปซื้อเอาน้ำขางทางอะไรแม่
ไปซื้อเอาอยู่ตลาดบ่
ไปซื้อเอาตลาด
ตลาดบ้าน
อึดบ่อยากตลาด
ไป
แม่บ่อึดบ่อยาก
บ้านไทยบ้านแม่นบ่อึดดอกแม่
ไปนั่นแล้วแม่เป็นแม่เศรษฐีแม่ว่าเป็นคือเก่าเด็กป่ะเนี่ยไปอีหล่าไป
ไปแม่ปะ เออ
10 นิ้วขอประนดน้อมข้ามาทานซุ้มเมธา คุณมิดอนมารดาพร้อมพำลุงทางป่า กับทั้งเอาอาพร้อมขนมไว้
อีพ่อบ่ให้ บ่อีพ่อว่าให้เพราะ
ทั้งสา วนวล
ว่ามันเป็นเขาเป็น
น้ำใจทานที่การุณ
พนักงานเด้มันบ่แม่นว่าเป็นผู้สาวผู้สาวด้วยกัน
มาคอยหนุนก็เกือ
มีก่อนรับว่ามี
มา เชียร์ช่วยบ่ปล่อยวาง 10 นิ้วขอประนดอ้างแสดงอย่างตามตำรา
ขอบคุณ
พอสงวนเป็นคนเขียนผู้เพียนที่ดัง หากกะมีบลังใส่กราบอภัยไว้สาก่อน ผิดตกรวมเป็นบางตอนกาบวิงวอนลุงแม่ปัง ซุ้มเจ้าอย่านายีสัง พี่น้องเอ๋ย
บัดนี้หันมาจากผู้สาวเอ็มพ่อเนียดฉากใหม่พี่น้องเอ้ยเขาจะไปปรึกษาหารือกับผัวเอาเงินไปฝากเทธนาคารเทวันใดเอาว่ามันรู้เอ็มพร
ฟังหมอลำคณะนี้ต่างหมู่บ่คือเขา บ่เมาคนฟัง บ่ปลูกฝังในทางชั่ว บ่เมาในการเล่นผิดศีลธรรมบ่เสริมทรง เอาความดีเท่านั้นมาเสริมเขาดอกใส่ก่อน เอาคุณธรรมและศีลธรรมมาเป็นของฝากตอน ผู้ฟังเรื่องไปจนจบ ฟังบทก่อนนั้นมีครบสาระดีเนาะเอาไว้ ท่านผู้ฟังนำไปใช้ขนบธรรมเนียมของปู่ย่า ได้รักษาสืบไปเป็นมูลเข้าปู่ย่ เฮา มรดกตั้งแต่เขา เป็นของเก่าชาวอีสาน พวกลูกหลานได้นำมา ให้รักษา เอ้ยเนาะเอาไว้ ไอ้บุญนำ
อะไรพ่อ
เป็นจังไดพี่ ได้อยู่นำเอ็มพรน่ะ มีความสุขบ่พี่
ปานนี้ก็มีความสุข
มีความสุขดีบ่
แม่น เอามื้อนี้ดิ ไอ้บุญนำได้ยินข่าวอีพรสิเอาเงินไปเข้าแบงก์
แม่นล่ะพี่ มื้อนี้น่ะให้พี่บุญนำน่ะทำบัญชีอยู่นี่เด้อ อันแขกไปไทยมามากับพี่บุญนำก็รับ แต่ว่าคนขอถอกขอทานน่ะห้ามรับเป็นเด็ดขาด เอ็มพรเนี่ยบ่มักพวกขอทาน เอ็มพรรังเกียจ เหม็นกุยเหม็นสาบพวกคนจน มื้อนี้น่ะเอ็มพรเตรียมเงินไว้เป็นล้านๆ สิเอาไปฝากธนาคารเด้อพี่
ถ้าบ่เป็นหยัง ไอ้บุญนำบ่รับคนขอทานอยู่
จ้า อย่างคำเอ็มพรบอกให้ว่านะคะ เอ็มพรสิไปช้อปปิ้งเบิดมื้อเด้อพี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่
นี่บุญนำเอาเงินไปฝาก ผมก็ปล่อยผมคุมเงินอยู่ผู้เดียวนะ เสร็จเลย กูรวยเอาไปอยู่
หลังสูงๆ นี่บ่เอา
เป็นเสียงผู้ใดโจรแจแจแจอยู่หน้าประตู
ไอ้บุญนำ ไอ้บุญนำ ไปครับพี่มากับอีแม่
เอ้า
ไอ้
มาฮอดแล้วบ่
พระนางตรงมากำ ลงงานมันอายุ สาววรรณภาบอสาเลยไขม่านผ่านประตู
โอ้ยแม่
เหลียวเบิ่งพอหยอดสู่ใส่สุดสีกากี โอ้น้อดวงสีนิลกะสร้างงามเอาให้เอิงเอิงน้อง
เป็นจังได๋วะเนี่ย
ไอ้บุญนำติ
แม่นไอ้บุญนำ
เดี๋ยวนะ
มาฮอดแล้วนะ
สร้อยทองก็ได้ใส่
แม่
แม่มาหาลูก อีพ่อ อีพ่อ
อีแม่กินข้าวไป
บ่ทันได้กินเลยอ้าย บ่ทันมาฮอดเลย
บุญนำแม่แม่นี่
ข่อยบ่ได้บักหลา
เอาอีแม่มานั่งพี้ก่อน แม่มานั่งพี้ก่อน มานั่งพี้ก่อน
หลา บักหลาแม่บักหลาข่อยอีหลีวะเนี่ย
บุญนำนี่แหละแม่
บุญนำ
ของฝากของต้อนเอาได้อ้าย
แม่น่ะมาฝากตอนได้ยินข่าวบักหลาน่ะ ไปบอกว่าบุญนำน่ะ สิ้นเดือนให้แม่กับเมียกับแม่กับข้าน่ะ มายามบักหลาเอ้ย ออกบ้านมาตั้งแต่เช้า ข้าวงายบ่ทันกิน สั่งสิมากินนำลูกชายบุญนำพี้
เอามีแต่แนวบุญนำมักตัวนี้เลย ดักแด้ แม่ไข่มดแดง แม่ปลาแดกบอง
แดงรักแดกครับเอ้ย เอามา มื้อนี้น่ะข้าวงายกับบ่ทันกิน มื้อนี้น่ะ
ไอ้บุญนำ
แล้วยาบำรุงร่างกายคือบ่มานำ
ฮะ โอ้ย แม่กินอยู่ซุมื้อ ลูกก็แม่กินอยู่ซุมื้อ น้ำสาหร่ายแดงนะแม่กินมาสั่น ขวด 19 เลยเด้ลูก เดี๋ยวนี้เดี๋ยว โอ้โห ย มื้อนี้นะบักหลาได้กินบ่ลูกหลา พี่มันเฮอบักหลาได้กินบ่ลูก
โอ้ย อันนั้นบุญนำกินประจำ
ไอ้บุญนำกินพญานาคาตลอดเลยแม่
นี่พญานาคาบักหลาก็กินสิ
แม่น
มื้อนี้ล่ะลูกเอ้ย แม่มาบอกแม่ไง แม่หิวข้าว อยากกินข้าว ห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วย
เป็นผู้ใดพี่มาหลายผู้หลายคนแต่เสื้อผ้ากะขาด เฮ้ย ขอทาน
ขอทานมาสั่ง
นี่
แม่ เพิ่นคือว่า
เอาเหรอ
ขอทาน คือว่าให้เขานั่งจังซั่น
ขอทานเพิ่นมาขอข้าวเพิ่นกินซื่อๆดอก
โอ้ย ขอทานได้ไหนพี่บุญนำ เอ็มพ่อนี่เคยบอกเคยสั่งแล้วว่าบ่ให้ต้อนรับพวกขอทาน ฟ้าวไล่มันออกไปนะ เสียเวลา
ไอ้บุญนำเป็นบ้าแล้วสิ
เอาอีก 5 นาที เดี๋ยวอ้ายให้เวลาอีก 5 นาที
จัดการนะ เอ็มพ่อนี่ไปนอนพักผ่อน เอ็มพ่อมาเมื่อยๆ แต่ช้อปปิ้ง จัดการให้ไป ไกลๆ บ้านเอ็มพ่อ เหม็นเสนียดจังไรพวกนี้ ไปไปไป
บุญนำ บุญนำ
แม่
แม่นผู้ใดย่างออกมามึงหั่นน่ะ
แม่นี่เอาเงิน 100 ผู้ละ 100 ผู้ละ 100 ไปกินข้าวก่อนเด้อแม่ ไปข้างนอกก่อน
เอาเจ้าสิให้แม่ไปกินข้าวจังได๋ อ้ายเจ้าข่อยแนวกินของมาจังว่าหลายนี่แม่
มากินนำไอ้บุญนำแม่
เป็นจังได๋
บุญนำเป็นบ้าแล้ว
แม่ สิไปหรือบ่ไปเดี๋ยวนี้
บ่ไปดอกอ้าย แนวกินก็เอามาหลายแล้ว กินอยู่นี่ล่ะ
ลูกหลานเจ้าเป็นหยังจังเว้าจังซั่น แม่ว่าเพิ่นแต่เช้าเขาง่ายบ่ทันกิน หวังสิมากินนำลูกบุญนำพี่ เงิน 100 เดียวนี่แม่ว่าอยากไปกิน แม่อยากกินข้าวห่วมกับบักหลา กินห่วมข้ากินปลาห่วมถ้วย กินด้วยห่วมบีกันกับพ่อกับแม่ บักหลาเจ้าเอาจังซั่น เมียเจ้าดีจะมาจะพา นี่ล่ะ คนสันนี่เมียง่ายสีเมียของเจ้า เจ้าลืมละติลูก เจ้าตาบ่ดีสันที
ไล่แม่ ไล่หนีไปแล้วเนี่ย เอ็มพ่อจะได้ยินเสียงดังแต่เอ็มพ่อ
เอาเดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวไอ้พร นี่
บ่ต้องแป๊บดอก เอ็มพ่อบอกให้เวลา ไล่หนีไปเลย
ไอ้เฒ่า
เฒ่าพะนะ
เป็นหยังจังว่าจังซั่นลูก
ออกจากบ้าน ออกจากบริเวณบ้านกูเดี๋ยวนี้ แล้วก็ลูกมึงท้องกับไทยท้องปุ้งๆ หรือว่าอันนี้ก็ซ่าง พากันย้ายออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ เห็นบ่เมียกูให้แล้ว
ไอ้บุญนำ สติของเจ้าครบถ้วนทุกอย่างหรือเปล่า นี่เมียของเจ้า นี่แม่ของเจ้ามายาม นี่อาวเป็นคนไปส่งข่าว
สติ
แล้วเจ้าเป็นหยังคือว่า
ครบ 32 แต่ว่าบุญนำบ่เคยมีแม่
ตายแล้ว
หัวงอๆ แบบนี้
ไอ้บุญนำ ใจ
แม่ตัวแบบนี้
แล้วก็บ่มีเมียท้องแบบไทยแบบนี้ไปสับสนทางไหนมา
ไอ้บุญนำ เมียกับแม่มายามเจ้า แต่ว่าเป็นของ
นี่บุญนำบ่มีแม่
เจ้าได้ไอ้บุญนำ
บุญนำบ่เคยมีแม่แบบนี้ บ่เคยมีแม่ทุกข์ๆ แบบนี้ มาออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ลูก โอ้ย สุดท้ายยายกับพ่อ คนจบยังสะสมเป็น วงกลมคือดินเกียน โดกเที่ยวเวียนโดกมาสัน
แม่เอ้ยบักบุญนำมันก็เป็นจังซี่แม่
ปวดน้ำบ้า ปวดที่ไป จะหยัดหยอกความบดีเต็มเติมเนื้อละลา
ให้เวลา5 นาที
เข้าไปสู่ทองมันจะหูดอกเพื่อกู แม่สัญญาณตั้งแต่กู เธอเป็นเมียของป่า แต่ทุกคนระวังน้องสิลองห้อยหากันเจอ ฟันนะป้า
ไปไปไปจะมาหาห้องหาไห้อยู่แถวนี้
น้ำเคยใสสั่งมา
ไอ้แม่ มันบ่ดีเฮากลับบ้านแม่
กลับไปบ้านเขาก็ได้ดอกแม
บุญของยายสั่งตำตน
่
ขันบุญหน่อยโยดบ่ตู
เป็นจังได
ลูกเมีย
อีเฒ่า พาลูกพาเต้ามึงออกจากบริเวณบ้านกูเลยกูให้เวลามึง5 นาทีคันมึงบ่ออกไป เดี๋ยวกูกลับคืนมานี่มึงตาย
บุญนะ
ไอ้บุญนำ
บุญนะ
แม่บักบุญนำมันคือสัวแต่แม่เฮ็ด
แสนเสียใจปานไฟกุม ปาเข้าในดวงประทุม พานางกุมจอนมุมแล
จังไดล่ะแม่ มันคำกำเกี่ยวเฮาก็บ่มีกันบาดแม่
น แม่ยาเอ้ยหูตาลายปานฟ้าแผ่นมาคอยแขนจองหนาวหนาวคือ อ่อนบ่พอลง
บ่เป็นหยังดอกแม่กลับไปอยู่บ้านเฮาก็ได้แม่
กะตันอยู่
พี่นางเอ้ย หลานผมสิเลี้ยงเอาดอกพี่นางตั้งอกตั้งใจดีๆเด้อ
แม่นางเอ้ยกะตันอยู่ เป็นคู่กองความดีส่งมาบันเทิง เกิดมีเพิ่ง พังสลายในเด้ผู้ฟัง
เอ้ยมันจำเป็นละลูกเอ้ย
แม่กลับไปบ้านเฮาก็ได้พี่ ปล่อยมันไปบักบุญนำ
แสงตะเกียงเคยชูใจกลายเป็นวายโย กลายเป็นวายโยภัยมาไหลทอนเอาลอน
จำเป็นละลูก จำเป็นละ
ไอ้บุญนำเอ้ย ความผิดที่มีปัญหา โทษอาญาเต็มเปี่ยมลอย สวอยลมจมบ่ลืม วันนี้ฟ้ามืดครึ้มมันยิ่งเติมลืมสอง หันใจลูก
อย่าไห้เลยลูก อย่าไห้เลย
แม่นางเอ้ย หันใจลงเป็นน้องฟาง อังมโนจนโซดา บ่นึกฝันพอดี คำสั่งครู บ่นึกฝันพอดี คำสั่งครูให้เมียหนี ว่าที่ช้ำกะลำดา กลายเป็นคนไร้มูลค่า เมียขอลาไปก่อนเจ้า อย่าเหงาง่วง อย่าห่วงน้ำ
อย่าไห้เลยลูก อย่าไห้เลย
เอา
อย่าห่วงน้ำ
แม่นผู้ใดมาไห้อยู่หน้าบ้าน
สงสารด้วย
เอาผู้เฒ่า